สวัสดีครับวันนี้เราจะมานะครับต่อใบประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาออนไลน์นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับซึ่ง โอเคนะครับขั้นแรกก็ เปิด Google ขึ้นมานะครับ นี่พิมพ์ว่าต่อใบประกอบวิชาชีพนะครับมันก็จะขึ้นของครูเลยนะครับ ต่อใบประกอบวิชาชีพครับก็เข้าไปที่ ลิงก์แรก URL แรกแล้วนะครับ KSP Self-Service Login ครับใส่ เลข 13 หลักบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับใส่รหัสผ่านครับ นะครับกดปุ่มล็อกอินเข้าไปนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปก็จะพบกับหน้าแรกก็คือหน้านี้ก็จะเป็นหน้าข้อมูลทั่วไปนะครับ ผมขอปิดไว้นะครับข้อมูลทั่วไป ทีนี้เราจะมาต่อแล้วก็มาคลิกที่เมนูนี้ครับเมนู ใบอนุญาตนะครับ Professional License นะครับคลิกไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ ยื่นคำขอต่อ อายุใบอนุญาตนะครับ PBA License นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็คลิกเข้าไปครับ เนื่องจากว่าผมเคยต่อไว้เมื่อวานนี้มันทำให้ มันรอข้อมูลครับแต่เราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับ เมนูตัวแรกที่เราต้องติ๊กนะครับก็คือแบบแสดงคุณสมบัติของ ผู้ขอต่ออายุใบ อนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาคศ 02.20 นะครับ ให้เราพิมพ์สถานะปัจจุบันไม่ใช่พิมพ์ให้เราติ๊กสถานะปัจจุบันเป็นประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาเพราะว่าตอนนี้ผมเป็นผอ.โรงเรียนอยู่นะครับถ้าท่านใดที่ไม่ได้เป็นผอ.เป็นครูก็ติ๊กช่องนี้ครับช่องนี้นะ นี่นะครับ ต่อไปเราก็มาดู ข้อ 2 ครับ ผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานนะครับการปฏิบัติงานผู้ที่ปัจจุบันเป็นผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารก็คือเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าผู้เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ให้กรอกตรงนี้แหละนะครับ ข้อ 2.1 ครับผู้ที่ปัจจุบันเป็นผู้ประกอบวิชาชีพบริหารให้เลือกกิจกรรมนะครับอย่างน้อย3กิจกรรมนะครับ และ3กิจกรรมนี้ต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะครับก็คือให้เรา หาเอกสาร นะครับมายืนยัน3กิจกรรมว่าเราได้ผ่านการอบรมหรือว่าศึกษาดูงานหรือว่าได้รับรางวัลจากหน่วยงานอะไรมาก็ว่าไปนะครับ ของผมเพิ่งกรอกไปเมื่อวานนี้มันก็เลยขึ้นอันเก่ามานะครับนี่ ผมก็ใส่ไป5อย่างครับนี่ ข้อ 2.1.2 ครับนี่เห็นไหมครับ เข้ารับการ เข้ารับการอบรมและได้รับคุณวุฒิแสดงความชำนาญในการประกอบวิชาชีพจากครุสภานะครับ อันนี้มันอาจจะไม่ถูกนะครับ จากครุสภาแต่ผมก็เอาการอบรมธรรมดาเข้าไปใส่นะครับ เพื่อให้มันได้เยอะนะครับ ให้มันได้เกินสัก3นะครับ ข้อ3ครับ ผ่านการอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่นี่นะครับ นี่งานในหน้าที่ก็อบรมไปนะครับ ก็ใส่ลงไปอบรมหลักสูตรอะไรชื่อหลักสูตร วันที่อบรม นะครับ ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ สถานที่อบรมนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่จัดอบรมนะครับ ข้อ4ได้เลื่อนวิทยาฐานะไหม ถ้าเราไม่ได้เลื่อนในช่วงของ ใบประกอบวิชาชีพของเราที่ใกล้จะหมดนี้ ใบประกอบวิชาชีพมันก็จะมีระยะเวลาประมาณ 5 ปีเนาะ ถ้า 5 ปีนี้เราไม่ได้เลื่อนเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ 5 ปีนี้เราไม่เคยเป็นวิทยากรก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ 6นะครับ ไม่เคยเขียนตำราก็ไม่ต้องใส่ ไม่เคยสร้างนวัตกรรมใดๆก็ไม่ต้องใส่ ไม่เคยทำวิจัยก็ไม่ต้องใส่นะครับ ได้รางวัลข้อ9ผมใส่ครับ ได้รางวัลจากครุสภาหรือหน่วยงานทางการศึกษาอื่นครับ ผมไม่ได้รางวัลนะครับ ก็คือได้รางวัลเหรียญทองโอเบกอวอร์ดนะครับ ครั้งที่ 11 นะครับ ที่ จังหวัดนครราชสีมาหรือเปล่าครั้งที่ 11 นะครับ ก็ใส่ไปนะครับอันนี้ หัวข้อที่ 10 ครับ ข้อ 2.1.10 นะครับ เข้าฟัง การบรรยายอภิปรายการประชุมนะครับ อันนี้ผมก็เข้าฟังการบรรยายการอภิปรายหรือการประชุมสัมมนานะครับ ผมก็เข้าฟังด้วยแล้วก็นำเสนอผลงานด้วยก็ใส่ไปนะครับ 11 ศึกษาดูงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ก็ศึกษาดูงานทั่วๆไปนะครับ ของผมก็เข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการ อบรมศาสตร์พระราชายั่งยืนที่จังหวัดสกลนครนะครับ โดยสปป.สุรินทร์เขต 2 นะครับ 12 ผมไม่เคยจัดทำผลงานหรือว่ากิจกรรมที่เป็น นะครับ ประโยชน์ต่อการจัดการเรียนรู้ทางการศึกษานะครับ ไม่มีนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูหัวข้อที่3ครับ การรับรองนะครับ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อนี้แหละนะครับ ข้อ1นี่ ข้อ2นี่ ข้อ2นี่เขาถามนะครับ ข้าพเจ้ายอมรับว่าได้ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพตามที่กำหนดนะครับ บังคับ คุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพ พ.ศ. 2556 นะครับ ข้อ 2.1 เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีหรือไม่ เราต้องตอบว่าไม่เคยนะครับ นี่ก็ติ๊กว่าไม่เคยนะครับ 2.2 เคยเป็นผู้ ไร้ความสามารถไหมก็ไม่เคยนะครับ เคยต้องคุกนะครับ เคยต้องโทษจำคุกหรือไม่ก็ไม่เคยนะครับ มา ต่อไปหัวข้อต่อไปครับเขาจะให้แนบรูปถ่ายครับนี่ ภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้นะครับนี่เพื่อที่จะแนบรูปถ่ายครับก็ เอาบัตรประชาชนเราไปนะครับสแกนเป็นไฟล์ PDF นะครับเขาบอกว่านี่ PDF ไม่เกินขนาด2เมกะไบต์นะครับทั้งหมด ทุกรายการนะครับ แต่ละรายการไม่เกิน2เมกนะครับต้องเป็นไฟล์ PDF ยกเว้นข้อ2เท่านั้นก็คือรูปถ่ายขนาด1นิ้วเป็นไฟล์ JPG หรือว่า JPEG นะครับ JPEG นะครับหรือว่า JPEG นะครับก็คลิกเข้าไปครับเราก็จะถ่าย เอกสารเป็น PDF เรียบร้อยแล้วบัตรประชาชนเราแล้วก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปเพื่อที่จะแนบตรงนี้เลยครับคำว่าลากไฟล์ที่ต้องการนะครับหรือกด ที่นี่เพื่อแนบก็กดเข้าไปครับกดที่นี่ ก็เข้าไปหาโฟลเดอร์นะครับที่เรา นะครับ ของผมมันไม่เจอครับได้ไม่เจอเดี๋ยวผมลอง เราก็เข้าไปหาครับนี่ผม ต่อใบประกอบวิชาชีพครับที่เป็นบัตรประชาชนใช่ไหมครับนี่บัตรประชาชนนี่เห็นไหมคลิกก็คลิก Open ครับทีนี้ ก็ Open เข้ามานะครับแต่ในที่นี้ผมเอาเข้ามาแล้วนะครับมันก็ ไม่ต้องทำนะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าทำยังไงครับคลิกบัตรประชาชนนี่นะครับนี่บัตรประชาชนแล้วก็ Open นะครับ หลังจากนั้นมันจะยังไม่เข้ามานะครับเพื่อนๆต้องมาคลิกปุ่มนี้ก่อนครับอัปโหลดแฟ้มนะครับ สีเขียวนี้นะครับ อัปโหลดแฟ้มเข้าไปนะครับคลิกครับแล้วก็อัปโหลดแฟ้มกันเข้าไปนะครับ ถ้ามันได้มันสำเร็จมันก็จะมีรูปเขียวๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับรูปสีเขียวๆนี่นะครับก็คือว่าเราอัปโหลด ไฟล์ PDF ที่เป็นสำเนาบัตรประชาชนเข้ามาแล้วนะครับ ข้อต่อไปก็ทำเหมือนกันครับคลิกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะอัปโหลดข้อต่อไปจะแตกต่างจากข้ออื่นก็คือข้อนี้จะต้องเป็นไฟล์ JPEG นะครับหรือว่า JPEG นะครับไม่ใช่ไฟล์ PDF นะครับเป็นรูปถ่ายขนาด1นิ้วเราต้องไปสแกน ภาพที่เราถ่ายนะครับ1นิ้วชุดข้าราชการของเรานั่นแหละนะครับ1นิ้วนะครับแล้วก็สแกนเข้าไปแล้วเข้านะครับแล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็กดอัปโหลดตรงนี้นะครับ ถ้ามันได้มันก็จะขึ้นเขียวๆอย่างนี้แหละนะครับ ข้อต่อไปนี่มันต้องมีกพ7ด้วยเห็นไหมครับนี่เพื่อที่จะ ดูว่าเราเคยต้องโทษเราเคยถูกดำเนินการทางวินัยไหมถ้าในกพ7มีมันก็จะไม่ผ่านนะครับ ก็ไปอัปโหลดนะครับ อัปโหลดเข้าไปนะครับผมก็อัปโหลดไปเรื่อยๆตามหัวข้อที่ผมได้เขียนไว้ข้างบนนี่แหละครับหัวข้อที่เขียนไว้ข้างบนนะครับ พออัปโหลดเสร็จแล้ว มันยังไม่เสร็จนะครับ มันต้องมากดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ ความจริงแล้วมันจะมีปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเคยบันทึกไปแล้วเมื่อวานนี้ มันทำให้ไม่มีปุ่มนะครับ ถ้าไปกดบันทึกมันจะเป็นการบันทึกซ้ำซ้อนภายในวัน2วันนะครับ นะ ก็ให้เพื่อนๆมาบันทึกตรงนี้ของเพื่อนๆมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ก็กดบันทึกปุ๊บนะครับ กดปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นการไปปริ้นเอาใบยืนยันของเราแหละว่าเราได้ทำการนะครับ ต่อใบประกอบวิชาชีพ เราต้องเอาใบ ตัวนั้นไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ หรือว่าที่คุรุสภา หรือว่าที่ไปรษณีย์ หรือว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะครับ โดยเข้ามาคลิกที่ตรงนี้ครับ เข้ามาตรวจข้อมูลนะครับ เช็คสถานะนี่นะครับ ครับ ตรวจข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาตรงที่ ต่ออายุใบอนุญาตนี่นะครับ แล้วก็มาตรงที่นี่ ตรวจสอบข้อมูลขอต่อ อายุใบอนุญาต PBA License ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี่แหละ ติ๊กเข้าไปกดเข้าไปครับ นี่มันก็จะมาขึ้นมาแล้ว ของเราเพิ่งทำไปเมื่อวานวันที่3เห็นไหมครับนี่ ผมเพิ่งกรอกข้อมูลไปวันที่3นะครับ เราก็จะมาคลิกตรงนี้นี่มาเอาใบนี้นี่ สถานะสั่งตรวจสอบก็คือมันรอการตรวจสอบ เพราะว่าเรายังไม่ชำระเงินมันก็ยังไม่เสร็จมันยังไม่ผ่านนะครับ มันจะผ่านเมื่อเราไปชำระเงิน เราต้องมา คลิกที่นี่เพื่อที่จะเอาใบ ที่เขามี นะครับ QR code หรือว่ามี bar code เพื่อที่จะไปสแกนจ่ายเงินนะครับ คลิกครับ แล้วก็บันทึกไปครับ ก็บันทึกไปนะครับของผมมันเคยบันทึกแล้วนะครับ มันก็มีแล้วผมจะเปิดให้ดูมันจะเป็นใบแบบไหนนะครับ นี่ครับนี่มันเป็นใบแบบนี้นี่เห็นไหมครับสำนักงานเลขาธิการสภานะครับโปรดชำระเงินภายในวันที่เท่าไหร่มันก็จะบอกนะครับ นี่นะครับชำระเงินภายในวันที่ 17 กันยายน 2567 นะครับ ให้เวลาประมาณ 15 วันนี้มันจะมีบาร์โค้ดแล้วก็ QR code ตรงนี้ เป็นของเราเลยสแกนจ่ายที่นี่ เคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์สำนักเลขาคุรุสภาไปรษณีย์ไทย ธนาคารกรุงไทยแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ปริ้นออกมานะครับ แล้วก็เอาไป สแกนจ่ายนี่นะครับ เป็นใบนี้ผมปริ้นไว้เรียบร้อย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปจ่ายที่ไปรษณีย์นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่การต่อใบประกอบวิชาชีพ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราต่อเสร็จก็จะได้นะครับ ใบประกอบวิชาชีพประมาณสัก 1 เดือนหรือ 2 เดือนแค่นั้นนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดข้าวหอมด้วยครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ธกส.ครับ สวัสดีครับผม